สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆใน YouTube แล้วก็ Facebook จ้า วันนี้เรามีไอศครีมที่ทำกินเองนะจ้า วันนี้เราจะมาเปลี่ยนสไตล์เป็นไอศครีมโอริโอใส่ขนมปังจ้า วันนี้ชิมให้ดูเลยเนาะนี่ ขนมใส่ขนมปังจุกๆเลยเนาะนี่ ยังเหลือเยอะเลยนะจ้า สามกิโลเนี่ย ขูดยังไม่หมดเลย กินเฉพาะวันไหนที่แบบอากาศร้อน หรือวันไหนที่กินส้มตำเผ็ดๆนี่เอามากินได้เลยจ้า เป็นสูตรที่ทำกินเองเนาะ วันนี้ก็มากินแบบสไตล์แบบใส่ขนมปังแบบ ได้ความอร่อยและความอิ่มจ้า จะมาชิมให้ดูเลยเนาะ ขนมปังเราก็นุ่มใหญ่แผ่นใหญ่เลยนะ อร่อยจ้า เหมาะกับเมืองไทยอากาศร้อนมาก ต้องมีไอศกรีมติดไว้ในบ้าน ได้ทั้งความอร่อยความอิ่มนะจ๊ะทุกคนวันนี้ สามก้อนนะจ๊ะวันนี้ขูดไว้สามก้อน เต็มไปเลยนะ อิ่มก็คือแบบ นอนได้เลย อาจจะมีเสียงเครื่องบินรบกวนเสียงที่พูดด้วยนะ เพราะอยู่ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิจ้ะ ขออภัยด้วย ก็พยายามพูดแบบดังๆแล้ว เสียงเราไม่ดังพอกับเท่ากับเครื่องบินเนาะ สดชื่นกันจ้า เลียแล้ว น่ากินไหมทุกคน ชิมกับขนมปังจ้า เย็นสดชื่น เหมาะกับอากาศเย็นๆ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูจนจบนะจ๊ะ ฝากกดแชร์ด้วยนะถ้าถูกใจ ถ้าวิดีโอคุณแชร์ไปปั๊บ วิดีโอคุณที่คุณแชร์เพื่อนดูคุณก็ช่วยคุณเปิดการมองเห็นให้กับเฟซคุณเพิ่มเติมด้วยนะจ๊ะ ไม่ใช่ว่าเราแชร์วิดีโอเพื่อนไปมันไม่ได้มีประโยชน์ความหมายอะไร มันช่วยเปิดค่าการมองเห็นให้เฟซคุณด้วย เพราะมีความสนใจน่าสนใจวิดีโอที่คุณแชร์นะ อืม อย่างเช่นแบบทำอาหาร แซ่บๆอร่อยๆเออเราแชร์ไปปั๊บ เพื่อนเราที่ดูที่เราที่เราแชร์มาเออมีความน่าสนใจก็ช่วยเปิดค่าการมองเห็นให้ เฟซที่เราไอวิดีโอที่เราแชร์ของเพื่อน ต่อๆกันแบบนี้ วันไหนเพื่อนที่ไม่ได้ทำวิดีโออะไรแบบนี้เออสามารถแชร์วิดีโอเพื่อนได้ เราคิดคอนเทนต์ไม่ออกอะไรแบบนี้เนาะ เราก็ขอไอขอแชร์วิดีโอของเพื่อนไปได้อะไรแบบนี้ เพื่อให้ค่าการเข้าถึงในแต่ละวันมัน สูงขึ้นเรื่อยๆทุกวันไม่ใช่ว่าลดลงลดลงนะจ๊ะ คือถ้าคิดคอนเทนต์ไม่ออกคือแชร์ของเพื่อนได้เลย วันหนึ่งแชร์ได้ไม่เกินสามครั้งจ้ะ ถ้าแชร์มากกว่านั้นคุณจะโดนลดค่าการมองเห็นทันทีนะจ๊ะเพราะโดนสเต็มจ้ะ ไม่สามารถแชร์ได้ นอกเหนือวันละสามครั้งนะถ้าจะแชร์ของตัวเองวันละสามครั้ง คือบอกไว้เลยว่า Facebook จะลดค่าการมองเห็นทุกคน เรื่อยๆลงเรื่อยๆลงเรื่อยๆเราเจอเราเคยเจอมาหมดแล้วประสบการณ์แบบนี้ เราจึง มาบอกเพื่อนๆต่อว่าห้ามแชร์เฟซตัวเองเกินวันละ สามสี่ ครั้ง บอกเลยนะจ๊ะ เฟซของคุณจะโดนลดค่าการมองเห็นลงเรื่อยๆเรื่อยๆจนคุณโพสต์อะไรเขาก็ไม่มีใครเห็นจ้ะ บอกเลยเราเจอมาหมดแล้ว แต่ก่อนเราโอ้โหโพสต์ปั๊บปัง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  คอมเมนต์กันรัวๆสมัยแบบที่เราบูมกันใหม่ๆสมัยที่ เอกราชไอ ไอผ่าน stream ใหม่ๆเนี่ยโอ้โห บอกเลย โพสต์แต่ละโพสต์มีคนคอมเมนต์เป็นพันกดไลค์เป็นพันนะทุกคน ตอนนี้เรา หยุดเล่นไปหลายเดือนไง เพิ่งจะมาเล่นจริงจัง สองสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ย เริ่มกลับมาเออ การเข้าถึงก็เริ่มกลับมาอีกครั้ง แชร์แชร์ได้ แต่เขากำหนดว่าห้ามแชร์เกินสามครั้งต่อวัน ถ้าคุณแชร์มากกว่านั้น เฟซของคุณก็จะโดนลดค่าการมองเห็น ลงทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยอืม เตือนไว้เลยนะเตือนไว้เลยนะเห็น เพื่อนๆบางคนโอ้โหแชร์แบบ วันหนึ่งสิบสามสิบสี่แชร์โอ้โหคุณจะแชร์ไปไหนของคุณเนี่ย คุณไม่รู้ว่าคุณกำลังจะโดนลดค่าการมองเห็นลงทุกวันทุกวันทุกวันนะจะบอกให้ นี่คือ มาให้ความรู้ให้ประสบการณ์ที่เคยเจอมานะจ๊ะทุกคน ฝาก บอกต่อๆหรือแชร์บอกต่อกันด้วยนะจ๊ะนี่คือแบบ วันนี้เราให้ทั้งความอร่อยความแซ่บและมาบอกความรู้ประสบการณ์ที่เคยเจอมานะจ๊ะ ขอตัวลากันจ้าบ๊ายบายจ้า